หอมมากครับ วันนี้นะครับเรากินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ สูตรน้ำปลาร้าอีขนเพชรครับทุกคน
มึงเป็นเจ้าของแบรนด์
เหี้ยเอ้ย
โอ้ยอีดอก มึงไม่ใช่เจ้าของแบรนด์แล้วไอสัตว์ เออ
นี่นะครับ น้ำปลาร้าอีขนเพชรนะครับ เติมไปนิดนึงพอครับเพื่อความ กลมกล่อมนะครับ อืม วันนี้นะครับหีควยแม่มึงสวัสดีค่ะเอ้ยสวัสดีครับ วันนี้นะครับ <laughs> ขำอะไรครับ <laughs> ขำอะไรครับ
ต่อครับ
วันนี้ <laughs> สบู่ เอ็น บี นะครับสบู่น้ำแร่ครับ สูตรธรรมชาติครับ เห็นไหมครับ ไม่แต่งหน้าหน้าก็โอเคครับ ตัวแรกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขากินกันยังไง อืม กลิ่นเขาจะ คล้ายๆกับ ตะขาบวันนั้นเลยครับ เหมือนกันเลยเขาน่าจะเป็นสัตว์มีพิษเหมือนกันครับกลิ่นเขาเลยเหมือนกัน แต่ก็ อร่อยอยู่ครับแต่ว่าไม่ค่อยมีเนื้อ <laughs> ตดแตกเฮียนะ <laughs> เว้นกำลังกูไว้เอ้ย
เห็นว่าอีดอก
<laughs>
ปวดขี้จริง
ช่วงนี้เขาค่อนข้างแข็งก็เลยต้องเด็ดออกครับ เขาบอกตรงนี้มันมีพิษนะครับแต่ว่า น่ากินไม่ได้